แน่ เมื่อได้ยินต้นหนาวร้อง อ้าวอ้าว เร็วเด้อปุ๊ก เมื่อได้ยินเสียงต้นหนาวร้องค่ะแม่แม่ คุณยายสี่ โอ้ยคุณยาย4 คูณ 100โอ้ยดูพี่ปุ๊ก ดูพี่ปุ๊กต่างคนต่างชุลมุนไปหาเด็กๆค่ะแม่แม่เอา แค่ต้นหนาวร้อง บ่นให้ควานแบงค์ค่ะแม่แม่ควานแบงค์ชอบแกล้ง โอ้แกชอบพาหลานฉันวิ่ง ฉันเหนื่อยนะ โอ้ บ่นค่ะแม่แม่กำลังบ่นให้ควานแบงค์อยู่ ไม่ต้องมาเล่นกับหลานฉันเลยนะ สรุปลูกใครกันแน่นี่ สรุปลูกใครกันแน่
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ยายนะคะแม่แม่ยายชอบเดินตามนักใช่ไหม หนาววิ่งเลยเรา ไปแล้ว หนาววิ่งไปแล้วแล้ว แม่แม่ดู เอา เอา พาหลานเข้าไปอีกแล้วไปแล้วค่ะแม่วิ่งตามแล้ว นั่นเสร็จเขาพาหลานวิ่งหนีแล้ว มาดูไปเดินตามไปอีก ขยันเดินตามด้วยนะทั้งวัน <laughs> ขยันเดินตามมาก เฮ้ย หลานโตเป็นหนุ่มแล้วยังวิ่งตามอยู่ น่าหนาวเนาะ วิ่งแล้วหนาวแล้ว เร็ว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  วิ่งไปโน่นอีก หลอกยายวิ่งอีกแล้ว พ่อร้องด้วยนะร้องเรียกยายด้วย เอาไม่ต้องวิ่งตาม เขาวิ่งเล่นกับแบงค์ หนาววิ่งมานี่หนาว หนาววิ่งมานี่เร็ว <laughs> ขี้เกียจวิ่งตาม เอามาเร็วนะเร็ว
ด่าแล้วไป
ไม่
เอาไป
คนแก่เดินไม่ทันโมโหแล้วเหนื่อยแล้วแม่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ก็หนาวเนาะเกี่ยวอะไรเนาะหนาวเนาะ คนวิ่งเล่นกับพ่อๆเนาะ
เอานะ
ยายช
เอามา
อบตามติดหนาว
เร็ว
มาแล้วพ่อมาแล้ว มาอีกแล้ว ไม่เดินแล้ว เหนื่อยแล้วแม่ เหนื่อยแล้วนนดูทำหน้าบึ้ง ทำหน้าบึ้ง โมโหแล้ว แบงค์เอาหลานเข้าไปคนเดียว
อะไรอีกเนินลี่
ด่าควานแบงค์แล้วควานแบงค์พาหลานเขาวิ่ง ดูคำรามอยู่นี่ อะไร
ไม่ต้องมาหรอก
บ่นให้ควานแบงค์ค่ะแม่ควานแบงค์ชอบแกล้ง แกชอบพาหลานฉันวิ่ง ฉันเหนื่อยนะ โอ้ บ่นค่ะแม่กำลังบ่นให้ควานแบงค์อยู่ ไม่ต้องมาเล่นกับหลานฉันเลยนะ สรุปลูกใครกันแน่นี่ สรุปลูกใครกันแน่
พูดมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
ข้างหลังมาจูเนียร์ โอ้ย ยายบ่นวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ ทำไมจูว่าอะไรเหรอ เขาด่าอะไรกัน
เนี่ยนะ
อ่ะวิ่งวิ่ง โมโหแล้วนะ
หาแม่
ประมาณว่านะ นายแกมาดูลูกแกเลย ฉันไม่ขยันวิ่งตามละเหนื่อยละ เรียกแม่นาอะ เรียกแม่นาค่ะแม่กำลังเรียกแม่นามา เรียกหาละเรียกหา เรียกหาแม่นา เรียกแม่นามาดูลูก ไป <laughs> พ่อไปนู่นแล้วเดี๋ยวนะอย่าวิ่งมานี่นะเยอะ โกรธแล้ว
เรียกไม่นา
<laughs> โกรธให้ควานแบงค์ค่ะแม่เดินไปเรียกแม่นา นะแกอยู่ไหนแกมาดูลูกแกสิจะว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> ฉันแบบเหนื่อยเดินตามแล้ว
เอาแล้ว ดู ไปเรียกแม่นามา
ไปเรียกแม่นามาจัดการแบงค์แน่เลย
มา
มาแล้วแม่แม่นุน
เฮ้ย
ฉลาดมากค่ะแม่แม่คุณยายดาวพฤติกรรมนี้ก็คือประมาณว่า คือแบบไปเรียกแม่นามาดูลูกค่ะแม่แม่
อันนั้นกำลังกินใบไผ่อยู่บน
แม่นากำลังกินใบไผ่อยู่โดนยายเรียกก็ต้องรีบมาหนุน นาแกรีบมาดูลูกแกเลยลูกแกอยู่กับคนบ้าอยู่
ว้าว
<laughs> กินเพลินไม่ดูลูกเลยแม่แม่ดู แม่นาโดนคุณยายบ่นละแม่แม่ นู่น โดนแม่ดาวดุ นะคะตบงวงตบงานะพฤติกรรมตอนนี้ก็กำลัง อารมณ์ประมาณว่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะแม่แม่ อาจจะโมโหให้แม่มีนาด้วยก็เป็นได้เพราะว่าแม่มีนาไม่ดูลูก ไม่สนใจลูกนู่นไปบ่นให้แม่มีนาแม่มีนาก็อ๋อใหญ่เลย แม่มีนาก็ไม่กล้าเถียงนะคะแม่
จมใส่กันเลยว่ะ จมไม่กันละ
แม่นาบอกว่าเมื่อกี้กินยอดไผ่อยู่ ไม่ได้ดูแบงแกล้งลูกเหรอ ยายดาวบอกว่าเมื่อกี้แบงค์มันแกล้งลูกเธอด้วยนะ มันพาลูกเธอวิ่งกล้วยหวีเดียวมันพาลูกเธอวิ่ง นะคะตอนนี้แม่ดาวกำลังดุแม่มีนาอยู่ข้อหาปล่อยปละละเลยดูแลลูก จับมือ
จูเนียร์ไปช่วยพี่ควานปิ้งข้าวโพดละ
จับมือกันดูใครแม่จับมือกันด้วย ว่ามาแล้วว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ เกิดเรื่องอะไรขึ้น นี่นะคะ แม่วามาแล้ว แม่วาว่าอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น ไปละไปละ พ่อยายมาแล้วพ่อ อุ้ย คงจะแบบหมั่นไส้ควานแบงค์ไม่น้อยนะคะแม่แม่แม่ดาว ชอบหยอกคุณยาย ควานแบงค์ชอบหยอกยายเนาะก็ยายน่ารักเนาะ หลานก็ชอบหยอกควานเขาก็ชอบหยอก ยายเขายิ่งหัวร้อนอยู่ <laughs>
ไม่ต้องไปดมหรอก ไม่ให้ดมหรอก
ควานแบงค์ไม่ให้จับก้นต้นหนาว
ไม่ให้ดม
ยายบอกว่านี่หลานฉันส่วนแม่นาก็บอกว่าคุณยาย
ไม่ให้ดมหรอกไม่ให้ด็ม
ยายใจเย นๆแบงค์ไม่ได้ทำอะไร
อะไรกันนี่ ไม่ให้ดมหรอกไม่ให้จับหรอก
แม่นาก็
โว้ยโว้ยโว้ย
หลานเขาเนาะ แบงค์ไม่ให้คุณยายดาวจับต้นหนาว
ไม่ให้ดมหรอกไม่ให้จับหรอก
ก็เลยแบบอารมณ์เสียให้แบงค์
ไม่ให้จับหรอกไม่ให้จับ
ยายบอกว่าหลานฉัน
หลานก็ช่างไม่ให้จับอย่าไปจับ
แย่งกันหลาน ไม่ให้ยาย
ห้ามจับหรอก ห้ามจับ
หลานเขา
อย่าไปจับซะ ห้ามจับดูดิ จับทำไมไม่ต้องจับหรอก
<laughs> หลานเขาเลี้ยงมากับมือเนาะจะ
ห้ามจับ
ห่วงไม่ให้ยายจับยายโมโหเลย หลานฉันเลี้ยงมากับมือ
ห้ามจับเลยอย่าใกล้
ห้ามจับ
ห้ามจับ ไม่จับดมนะ โอ้ย ห้ามจับหลาน
ห้ามจับหลาน
ลูกไฟอย่าจับเลย อย่าจับโอ้ย
พากันไปกินข้าวโพดขายแม่จูเนียร์กับหมูหนาว
หักกันแห้งลาย หักกันแห้งลายดมกันแห้งลายบุญหักกันแห้งจ้า
รักกัน
หักกันแห้ง
แบงค์ทำหน้าเบ๊ปากสิ <laughs> คนเขารักกันเนาะ ไม่มีใครรักแบงค์หรอก น่าหนาวเนาะ ขี้ดื้อนะคะแม่ จูเนียร์ไปรอกินข้าวโพดปิ้งนุ่น
มันไปกินรอกินข้าวโพดปิ้ง
มีคนรอกินข้าวโพดปิ้งค่ะแม่จูเนียร์มันยังไม่สุกลูก พี่ควานปิ้งข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะคะ มันฉุกแล้วยัง พี่จูรอกินพี่ควานให้พี่จูหน่อยอันนึง สุกแล้วยังมันฮ้อนนะพี่ควานบอก เป่าด้วยเป่าด้วย จูมาแกะให้หนูด้วย เขากินอะไรก็กินด้วยค่ะแม่พี่ควานเขาปิ้งข้าวโพดอยู่ อ่ะเป่าด้วยลูกเป่าด้วย ร้อนไหม ร้อนนะ
บาท
ร้อนเปล่าลูกร้อนเปล่า
โอ้ยร้อนเป็นอุปสรรค
ได้
โอ้ยไปกินแต่ของเขาอยากได้
ไปกินข้าวโพดปิ้ง มันไม่สุกนะพี่จูกินนะ พี่ควานเขากำลังเอาลงเอง
กำลังปิ้งเขากินล่ะ
นี่ เก็บข้าวโพดตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาหักฝักไปแล้วมันหลงเหลืออยู่ก็เลย ไปเก็บมาปิ้ง กินกับเด็กๆนะคะวันนี้ พี่หนาวไปเร็วๆพี่หนาวก็สุกแล้วพี่หนาว
น้ำมันซุกกับยาไก่
มันสุกแล้วเร็วๆอ่ะเร็วๆเร็วๆ
ไปปะ เดี๋ยวมันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว หนาวว่าสุกแล้วยัง มันสุกแล้ว
เอา
ให้หนาวด้วย
เก็บไว้นะ เดี๋ยวเราเก็บเก็บเก็บ
หนาวไม่เอาหนาวว่ามันร้อนพอ
จูกินอย่างเดียว
พี่จูเอาไปเลย หนาวหนาวกลัวร้อน พ่อเป่าให้หนาวหน่อย พี่หนาวไม่กล้าจับแต่พี่จูแบบ รีบจับอย่างไว
เอานี่ไป
จูเป่าเป็นด้วยนะ อร่อยไหมหนาว
แม่นาเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่หนาวว่าปิ้งให้หนูด้วยหน่อย อาปากรอกินแล้วนุ่นพ่อมีคนอาปากมันร้อนอยู่
มันร้อนอยู่
ดูไหมว่ามันยังไม่สุกที่ไหน
เป่าเองเด้อเป่าเองเด้อ
เป่าเองเด้อแกะเอง ไฟดับหมดแล้วข้าวโพดไม่สุกหรอกค่ะแม่แม่อ่ะไม่นะ
เก็บมาวางเดี๋ยวไปใส่มา
ดู ป้าหนาวด้วย โอ้ยลูกเยอะเกินไม่รู้จะป้อนใคร
เดี๋ยวก่อนสิให้พ่อกินก่อนสินะ เอา อะไรไม่ว่า
ให้แม่วาด้วย
เอา
ให้แม่นาด้วยหน่อย แม่นาอ้าปากรอ แม่นาแกเอง
เป่าเองด้วยเอา
แม่ เมื่อได้ยินต้นหนาวร้อง อ้าวอ้าว เร็วเด้อปุ๊ก เมื่อได้ยินเสียงต้นหนาวร้องค่ะแม่แม่ คุณยายสี่ โอ้ยคุณยาย4 คูณ 100โอ้ยดูพี่ปุ๊ก ดูพี่ปุ๊กต่างคนต่างชุลมุนไปหาเด็กๆค่ะแม่แม่เอา แค่ต้นหนาวร้อง แค่ต้นหนาวร้องก็พร้อมจะไปหาเอาแม่นา <laughs> แม่นาทำไมช้ากว่าเพื่อนเนี่ย เอา ข้ามไปดู <laughs> แม่นายังอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ค่ะแม่ โอ้ยเนาะ อันนี้แค่ต้นหนาวร้องเรียกนะคะแม่แม่ทุกคนก็พร้อมจะไปลุมไปตุ้มไปตอม แม่นาช้ากว่าเพื่อน เขาไปถึงไหนถึงไหนกันแล้ว นู่นนู่น โอ้ยพี่ปุ๊กก็วิ่งแบบว่า4 คูณ 100เลย ขิงกันอีกแล้วนั่นขิงกันอีกแล้วนั่น ขิงกันอีกแล้วนั่นพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยกับพี่ปุ๊กลุกค่ะแม่แม่ดูนะ ไม่น่ายืนอยู่ตรงร่มนี่เอง พี่ปุ๊ก โอ้ยลองนิดเดียววิ่งกันยกโขลงเลย